กราบสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ ผมทีมงาน Yellow Card วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกีฬารายวันกันอีกเช่นเคย อดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ที่ลงซบตักฮอฟเฟนไฮม์วอลเวกฮอสหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อดีตตัวยืมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายจากเบอร์ลี่ไปสู่ลีกเยอรมันเข้าร่วมทัพฮอฟเฟนไฮม์เป็นที่เรียบร้อยวอลเวกฮอสหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อดีตตัวยืมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายจากเบอร์ลี่ไปสู่ลีกเยอรมันอีกครั้งเข้าร่วมทัพฮอฟเฟนไฮม์เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ เก้า สิงหาคม ซึ่งก็ยังคงเป็นสัญญายืมตัวเช่นเดิม เวกฮอสถูกโค้ชคนบ้านเดียวกันอย่างเอริกเทนอาร์กยืมตัวจากเบอร์ลี่ไปใช้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้ว โดยแม้จะได้รับคำชมจากรูปแบบการเล่นแต่สถิติการทำประตูออกมาน่าผิดหวัง ยิงไปแค่ สอง ลูกจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัด ด้วยผลงานดังกล่าวนะครับทำให้เมื่อหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วตอนจบซีซั่นแล้วก็ไม่มีการจ่ายเงินซื้อขาดจากเดอะคลาเรตล่าสุดหอกดัตวัย สามสิบเอ็ด ปีได้ต้นสังกัดใหม่อีกครั้งแล้วคือฮอฟเฟนไฮม์ทีมในบุนเดสลีกาโดยเซ็นสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี ยังเท่ากับว่าเบอร์ลี่ส่งเวกฮอสออกไปเล่นยืมตัว สาม สโมสรติดต่อกัน สอง ปีหลังเริ่มจากเบซิกตัสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดฮอฟเฟนไฮม์ที่ถือเป็นต้นสังกัดที่ สอง ในเมืองเบียร์ของนักเตะด้วย หลังเคยสร้างชื่อกับไฟบวกที่ยิงไปถึง เจ็ดสิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ฝาก Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารกีฬาฟุตบอลดีๆ จากช่อง Yellow Card ด้วยนะครับ